ประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีที่นวัตกรรมทางการเงินน่ะไม่ได้แย่
อือฮึ
แล้วเผลอๆ payment เราอาจจะอันดับต้นๆของโลกในความสะดวกนะครับ
อืม
แต่ถ้ามองในมุมคนพัฒนาหลังบ้านเนี่ย คือมันไม่ได้เป็นระบบที่ maintain ได้ง่าย และมันยั้วเยี้ยมันเก่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมต้นทุนของ industry อย่างธนาคารเองเนี่ยมันมีโอกาสเยอะมากเลยที่อาจจะเอาไอ้บล็อกเชนเนี่ยมันลดต้นทุนตรงนี้ได้ อีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้มันมีการพิสูจน์กันแล้วครับว่าเทคโนโลยีอย่างบล็อกเชน Layer วัน Layer ทู ต่างๆเนี่ยถ้ามันถูก
อืม
adopt ใช้จริงๆ ในวงกว้าง มันมีความเสี่ยงสูงมากเลยที่ตลาดทุนไทยจะโดน disrupt แล้วข้อดีที่ดีที่สุดคือ data sharing เราบ่นกันมานาน ผมพูดเรื่อง big data อะไรมาตอนนี้เลิกพูดแล้ว เพราะว่ามันไม่เกิดขึ้นสักทีที่จะแชร์กัน ขนาดอยู่ในกลุ่มเดียวกันบางทียังไม่แชร์กันเลย ระบบเนี้ยครับ เมื่อเกิดอะไรปุ๊บ มันพุ่งไปแล้วทันที มันปรากฏและบันทึกอยู่บนมาตรฐานข้อมูลที่แบบประจักษ์ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เผลอๆมิจฉาชีพจับง่ายขึ้นด้วยซ้ำถ้าเราทำ
เพราะว่าทุกอย่างอยู่ในนั้นมีฟุตปรินท์หมด
ใช่แล้วถ้าทำเค วาย ซี ดีๆอะไรเงี้ยมันลิงก์กันหมดมันจะทำให้ร่นระยะเวลาในการ
อืม
ทำงานไม่ว่าจะอยู่ในเอกชนเอง
อือฮึ
หรือภาครัฐที่เข้ามากำกับด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยเป็นจุดที่ผมคิดว่ามันมี benefit เยอะ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ